ครับ
นั่นเลย
ถือว่าเป็นของค่อย
จ้าแม่นเสื้อจะเป็นแสดง
ครับผม ผมก็คนเดียวมาเนาะ รอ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 ครับรออยู่นี่ ไอ้ด้านผมคนหนึ่งครับที่ว่า ด้านของหลายๆคนที่ มียูทูบเบอร์ที่ทุกคนครับ
ได้ใช้ช่องไหนเนี่ยเดี๋ยวก็ได้ใช้ช่องไหนได้ไป
สองคนผมตกใจ
ไปใส่ไปแล้ว บอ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  เศร้าเศร้าเศร้า เศร้าเศร้าเศร้า
ครับอาจารย์ ครับผม
มาผมก็เลยให้พวกเรา อุดร ก็เลย ยากนะครับ คือเป็นยังคนจะฮักหลายน้อยครับคน คนนี่ครับเป็นกันเองแค่
แต่ว่าเพลงเก่า
พอจำไม่เป็นผู้ประกอบว่าแท้ครับน้อง
ตอนนี้นะครับเครื่องดื่มโสมโอทีนะครับเราทำการแจกอยู่นะครับเพราะฉะนั้นขออนุญาตตั้งแถวนะจ๊ะ เครื่องดื่มโสมโอทีดีเพราะมีซิงค์และแอลคาร์นิทีนวิตามินบีผสมสารสกัดจากโสมขวดใหญ่ๆแค่สิบบาท
สิบบาท
ครับถ้าพี่น้องดื่มแล้วติดอกติดใจนะครับอย่าลืมที่ร้านตู้แช่
ครับ
หรือที่มีจำหน่ายสินค้าทั่วไป เพิ่นจำหน่ายขายขวดใหญ่ๆนะครับขวดละสิบบาทแค่นั้นเองแต่วันนี้เราไม่
ขาย
เราไม่ขายเราแจกให้กับท่านฟรีนะครับกับเครื่องดื่มโสมโอทีอยู่บูธงานของเรานะครับหมดแล้วหมดเลยนะครับและอีก
อายุสิบแปดปีขึ้นไป
เออแล้ววันนี้สบู่สมุนไพรอิงออนไม่ทราบว่าหมดหรือยัง เพราะว่าปกติเรามาเฉพาะวันละวันละห้าสิบชุดห้าสิบ
วันละห้าสิบชุดน่าจะหมด
นะครับน่าจะหมดแล้ว
ลองสอบถามดูนะครับ
ครับสบู่สมุนไพรอิงออนสบู่สมุนไพรแท้
ก่อนปักไงเลย
ก่อนบอกไงครับอยากผิวเนียนหน้าขาวใสผ้าได้บักซี่หาอันหมดแล้ว พาออกได้เพราะธรรมดาพี่น้องครับเออเพราะฉะนั้นนะครับเรามีจำนวนจำกัดมาวันละห้าสิบชุดห้าสิบท่านเช่นนี้อยู่ที่ราคาหนึ่งร้อยห้าสิบบาทแต่วันนี้มาเพียง
หนึ่งร้อยบาท
หนึ่งร้อยบาท
แถมก้อนน้อยอีกสามก้อนในประโยชน์
แถมก้อนน้อยอีกสาม
แถมก้อนน้อยอีกสาม
ก้อนใหญ่สามแล้วก้อนเล็กสาม
แม่
เออเอาอาจารย์สุทินไปใส่ละ เดี๋ยวมาวิ่งให้ลูกสาวก่อนสักเพลงหนึ่ง
เออ
หรืออาจารย์วัดไปไหนมาไม่หยุมให้ลูกสาวไปไหม เออ
ต้นลุงเรีย
อาจารย์วัดไปไหน
กดเลยครับกดเลย
มาอุ๋งอิงเพลงนี้เสร็จแล้วลูกมาเพลงเดียว เชียงใหม่หนูผู้บ่าวคนแรก
เดี๋ยว ต่อกันเลยเพลงเดียว
เอาพ่อหวังเขา ผู้บ่าวคนแรกนะลูกหลาน เดี๋ยวให้อุ๋งอิง check sound ก่อน อาจารย์สุทินคือเปลี่ยนไปว่าสักกินหลาย อ้วนขึ้น
เช็คหนึ่งสอง
อ่ะ
หนึ่งสอง
อนุชิต
พ่อจ๋า ไม่หลาเด้อจ้ะ ไปเลยค่ะ อาจารย์สุทินก็เปลี่ยนไปเนาะอาจารย์
เปลี่ยนยังไง
มันเป็นทรงใหญ่ๆเลยจ้ะ
ออกงานหลายมือเรื่องกินดีดีแม่ครัวเฮ็ดกับข้าวแซ่บ ก็เลยผู้ใหญ่ขึ้น
ผู้บ่าวคนแรกกันแหกอกหักแต่เหตุการณ์หักบ่ได้ ก็ได้หักที่น้องโดนสักเบิดใจสิอวยคืนจังใด ละน้อ บัดนี้